อ๋อแช่เดจาวู เอ้า แสดงว่าโตโต้ไม่ใช่ผมมันร้ายสิ เมื่อกี้โตโต้บอกว่าแช่ผมมันร้ายอ่ะ เดี๋ยวพี่ไม่แช่ดีกว่า เดี๋ยวพี่โดนน้องเขาว่า เดี๋ยวกดเลื่อนไป อ๋อปิดเหรอ อ๋อเกอร์บอกว่าปิดกี่โมงไม่รู้ เมื่อกี้พี่เข้าเว็บหรือว่าต้องไปดูใน YouTube ก็ไม่ใช่ หรือว่าไปดูข่าวสารใน Facebook น้องก็ทำไมถือปืนวิ่งอ่ะ อ๋อ เป็นเทรนด์ใหม่นะครับ อ๋อ เดี๋ยว อ๋อ น้องเขาได้ยินพี่เหรอ <laughs> อ๋อ แอเรีย มันได้กำลังวิ่งหาคนอยู่นะครับ จิ้งจก นี่ ไอคอน FF อ๋อ ไม่บอกเพราะไม่รู้ อ๋อ ใช่ใช่ หรือว่าเราต้องไปตามข่าวสารใน Facebook Fanpage หรือเปล่า ไม่รู้นะ แต่เมื่อกี้พี่ดูที่เว็บหลักอ่ะ เขาไม่ได้บอกอะไรนะครับ หรือว่าต้องไปดูที่ Facebook ไม่รู้ Facebook ของ Free Fire อ่ะ คิวบ้ายังอยู่นะครับ PS Ball ก็ยังอยู่ นนไงตัวตึงก็ยังอยู่นะครับ นี่ตัวตึงเลย <laughs> น้องเขาได้ไปบ่อยเลยช่วงหลังๆ นนไง ตอนนี้เหลือ 14 คนครับ สวัสดีครับ สวัสดีนิว แมวบิน สวัสดีครับ อ้าว PS Ball สวัสดีแมวบินครับ สวัสดีครับ เอาหายไปทีละคนสองคน อ๋อ ตอนหน้าผมจะไปยิงโอเจเหมือนเดิม <laughs> พี่สร้างห้องอโลกหรือยัง ยังครับผม ห้องอโลกต่อจากห้องนี้นะครับ ท่านเบียร์ท้อ นี่น้องเขาหาที่ไปดักละ ตอนนี้ดักยิงอย่างเดียวละ เกอร์ดาวไปแล้วครับผม ตอนนี้เหลือ9คนแล้วครับ อ๋อ โอเจบอกเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวโอเจบอกมาเลย อ๋อ กิวบ้ามี M79 10 ลูกเหรอ โอ้ อันตราย บาวันนี่น้องเขาเลเวลถึงหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้พี่เช็คดูถึงหรือเปล่า แต่ถ้าเลเวลไม่ถึง ถ้าได้รางวัลไม่ได้เพชรนะครับ บางทีมันก็หลุดไป บางทีคนชื่อบาวันมันเยอะ มีคนเขาตั้งชื่อบาวันเยอะ ตอนนี้6คิวยังไม่เห็นนะครับ ไอคอนเห็นบาวันมาข้างหลังหรือเปล่า อุ้ยหมูระเบิด อ๋อ นนไงจัดไปแล้ว1ครับ เอา อู้ ดูไอคอนบวก เอาโดนลาด ใครลาดไปไม่รู้ อ้าวก๊อฟตอนนี้ไอคอนมี4แล้วครับ วันมี2กิวบ้า1 PSV 2ครับ อ้าวไอคอน4คิวอ้าวโดนใครยิงไปอ๋อโดนบาวันยิงไปเหรอ บาวันงัดหัวไปนะครับ ไม่รู้น้องเขาเลเวลถึงหรือเปล่านะ แต่น้องเขาเคยมาเล่นนะพี่จำชื่อได้หรือว่ามีคนตั้งชื่อนี้หลายคนหรือเปล่า แต่ถ้าเลเวลไม่ถึง15ไม่ได้รางวัลนะครับ ที่ต้องเล่นตามกฎ เดี๋ยวดูก่อนถ้าถึง15ถึงจะได้ อาจจะหลุดมานะครับ อ๋อบอกแล้วแดจาวูจะมาเอาเพชรอ๋อ พรุ่งนี้เกมปิดนะครับกี่โมง เอ๊ะไม่พี่ไม่รู้เหมือนกันนะ ต้องลองไปดูที่การีน่า Facebook Fanpage อะแต่พี่ไปดูเว็บหลักเขาไม่ได้แจ้งอะไรไว้นะครับ อาจจะแจ้งไว้ที่ Facebook อ่ะ อ๋อบาวันจัดไป 4 คิวแล้วครับ โอ้บาวันอาจจะมานะครับตอนนี้ อ๋อ 13 นัดแล้วเหรอ PSV คิวบ้าจะเจอกับบาวันละ ขอ ID บาวันหน่อยเหรอ นี่ไง แต่ไม่รู้ว่าน้องเขาเลเวลถึงหรือเปล่านะ พี่เคยเห็นน้องเขามันเล่นนะแต่ถ้าเลเวลไม่ถึงไม่ได้รางวัลนะครับ พี่บอกไว้ก่อนละเลเวลไม่ถึง 15อ๋อบาวันฆ่าผมแล้ว แต่น้องเขาเล่นเก่งนะเล่นใช้ได้ แต่ไม่รู้ว่าเลเวลถึงหรือเปล่านะครับ ถ้าเลเวลไม่ถึงนี้เสียใจด้วย ถ้าเกิดน้องได้รางวัลมา <coughs> เลเวล 15 ไม่ถึง <laughs> ไม่ได้รางวัลนะครับ พี่บอกหลายครั้งแล้วนะครับ กดไลค์น้องเข้าไปก่อน อ๋อไม่ถึงเหรอ อ๋อไม่ถึง ถ้าเกิดน้องเขาได้ที่ 1มานี่ไม่ได้รางวัลนะ อ๋อเจออาวุธหนัก อ้าวโดนคิวบ้า M79 ไป มีหลายคนน่ะที่ตั้งชื่อว่าวาวันน่ะแต่อีกคนนั้นเลเวลถึงนะครับ ถึง เมื่อกี้พี่เช็คดูพี่เลยไม่ได้ดูเลเวลไง อ๋อเลเวล 5เองเหรอ อ๋อ มีคนตั้งชื่อแบบเนี้ยหลายคนน่ะพี่เลยแบบบางทีเคยเห็นว่าคนนี้เลเวลเกินเนี่ยแต่มีคนตั้งชื่อเหมือนกันอ่ะ พี่เลยไม่เช็คอ่ะ เดี๋ยวต้องเช็คให้ละเอียดหน่อย อ๋อเขาเลเวล 5อ๋อ ต่างคนก็ต่างมี VSS อ๋อ M79 อ๋อคิวบ้าวิ่งไปแอบหลังเราโอ้ไม่รู้ว่าโดนวงหรือเปล่านะ เลือดคิวบ้าน่าจะเหลือน้อย เอ้าคิวบ้าลงฝั่งโน้นอ่ะอ๋อโดน M79 อ๋อคิวบ้ากำลังพันลำอยู่ <laughs> น่าจะได้ดวลกันบนน้ำอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขี่สเก็ตละ อ๋อไม่ทัน วงจบกลางน้ำด้วย เป็น PSV นะครับ PSV PSV นะครับ3คิวพอดีนะครับผม คิวบ้า2คิวบาวัน4คิวสุดสากร1คิวไอคอน4คิวครับก๊อป1คิวนนไง1คิวผมมันร้าย1คิวนะครับอ๋อเดจาวู เดจาวูได้9คิวเมื่อกี้พี่ไม่เห็นเดจาวูได้เพชรไปอีก1คนนะครับ แล้วก็แอเรีย1คิว เอกอต1คิวมอสยิงลม1คิวกาฟิล2คิริว2 OJ 1นะครับ แล้วก็นารูโตะ3 JA 2นะครับ ล้มเฉย1ท่านแฮมท้อ1นะครับ อะไรอะ 2AM นะครับ1คิว ไอก็อต1คิวนะครับ โอเคมีคนได้รางวัล2คนนะครับ คือ PSV กับ เดจาวูนะครับเดจาวู เดี๋ยวจดชื่อแป๊บหนึ่งครับ เดจาวูเรียบร้อยโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี MK Triple A ครับสร้างห้องแจกเพชรใช่เดี๋ยวมีอีกหนึ่งห้องนะครับดีครับมาจากพี่เนทอ๋อสวัสดีครับจินซินจูสวัสดีครับ อ๋อคีริวโอเจแพ้คีริวล้อเล่นอ๋อไปเดี๋ยวแจกเพชรก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่แจกที่หนึ่งก่อน ที่หนึ่งนี่ไง ปึ๊บ PSV นะครับที่หนึ่ง โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอสักครู่ครับ โอเคครับ PSV เดี๋ยวพี่เปิดบินให้ดูก่อนครับนี่ PSV JEX 2 นะครับ ชื่อถูกต้อง 68 เพชรครับ แล้วก็วันที่ 31 นะครับ โอเคครับเหลืออีกคนหนึ่งเดจาวูนะครับ <coughs> เดจาวูน่าจะมีเพื่อนอยู่ อ๋อนี่ไง เดจาวูนะครับ 9 คิวเมื่อกี้นะครับผม นี่เดจาวู BUID เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ เรียบร้อยครับเดจาวูเดี๋ยวเปิดบินก่อนนะครับ อันนี้เดจาวูนะครับชื่อถูกต้อง YAKS เดจาวูยิ้มนะครับ แล้วก็นี่68วันที่31นะครับ ต้องโอเคครับ